ครับ เชิญท่านนายอำเภอครับแล้วก็ท่านนายกได้ให้เกียรตินะครับ ดึงเร่งนะครับ ดึงเร่งนะครับตามนี้ครับตามนี้ เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่มาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวแย่ท่านก่อนครับ อันนี้ท่านแกนะครับ เดี๋ยวเราจะ นับถอยหลังครับนับถอยหลังนะครับ3 2 1นะครับแล้วก็ดึงเร่งกัน นะครับ เร่งนี้ครับเป็นเร่งไม้ไผ่นะครับซึ่งโบราณก็จะทำกันนะครับไม่มี พุ่งไม่มีอะไรนะครับ ท่านปลัดด้วยครับดึงช่วยดึงกันนะครับ นับถอยหลังนะครับพร้อมไหมครับ3 2 1
ดีดไปเลยดีดไปเลย
วะปล่อยปล่อย
ดีดไปเลย เขย่าเขย่าเขย่า
โอเค ตบมือ ครับ ขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านนายอำเภอครับ ท่านนพรัตน์ศรีพรหมผมนับถือ ในฝีมือการปกครองทั่วท้องที่ ชาวลันตาทั่วถิ่นอยู่กินดี ด้วยท่านมีคุณธรรม มานำทาง ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อโรความหวัง ท่านก็ยังร่วมอยู่ ดุจผู้สร้าง จากงานเล็กงานใหญ่ไม่ละวางเป็นแบบอย่างผู้สร้างสรรค์ให้ลันตา ขอขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ ที่ท่านมีกัลยาณมิตรจิตอาสานพรัตน์ยังอยู่ในใจประชาเป็นผู้ว่าของเมืองไทยในไม่นานครับตบมือ ครับช่วงนี้ครับ เชิญท่านสมเกียรตินะครับได้มอบของที่ระลึกครับให้ท่านอำเภอครับ ครับผม ครับช่วงนี้เพื่อเป็นเกียรตินะครับในวันแม่แห่งชาตินะครับทางกลุ่มเพื่อนนะครับได้จัดคัดเลือกนะครับแม่ตัวอย่างขึ้นนะครับในปีนี้นะครับตรงนี้ก็ให้ท่านนะครับเป็นท่านได้ให้เกียรติครับมอบเกียรติบัตรนะครับแล้วก็ รางวัลให้กับ แม่ตัวอย่างนะครับ ท่านเตรียมตัวจากลงนาเลยครับ เอาอันยาวหน่อยครับจะหายาวกว่านี้ครับอันมาบอกว่าหายากเลยครับจะเอายาวแบบของนักข่าวนะครับ เป็นได้อยู่นะครับครับ ครับตรงนี้นะครับให้ท่านให้เกียรติมอบนะครับมอบรางวัลแก่แม่ตัวอย่างประจำปีก่อนนะครับ ท่านแรกครับนางอุบลเกื้อกูลนะครับจากโซนชวนชื่นครับเชิญนะครับ เชิญนะครับ หัดยานะครับหัดยาอุบลนะครับหัดยาอุบลเกื้อกูลนะครับ มีลูกหลายคนนะครับแต่ว่าลูกประสบความสำเร็จนะครับเป็นครูบ้างเป็นหมอบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับและก็ลูกหลานนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับทำกิจกรรมต่างๆครับด้วยความ เรียบร้อยนะครับ คนที่สองครับจากโซนรื่นรมครับนาง ภูใสมะบ้านควรนะครับเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่พยายามสอนลูกให้เป็นคนดีของสังคมนะครับและก็มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนะครับ คนที่สาม